ค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย ทำหน้าที่มารีวิวสินค้านะคะ เข้ามาใหม่เลยนะคะ นี่เลยเป็น เค อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ รถไถนานะ รถไถนั่งขับคูโบต้า เค อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ นี่จากคูโบต้านะคะ New เค อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พี ที โอ นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเนาะ สำหรับคันนี้นะคะก็ได้รับการออกแบบนะคะ แล้วก็พัฒนาเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยใช้งานได้ง่ายนะคะ อเนกประสงค์มากๆเลยสำหรับคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานนางานไร่งานสวนงานบรรทุก พืชผลทางการเกษตรนะคะทำได้หมดเลยสำหรับคันนี้นะคะ ระบบเกียร์เป็นแบบ หก เกียร์เดินหน้า สอง เกียร์ถอยหลังค่ะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ควบคุมความเร็วได้ สอง ระบบนะคะ ก็คือคันเร่งมือเนาะแล้วก็คันเร่งเท้านะคะ ก็อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะสำหรับคันนี้มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าอย่างที่เห็นเลย อุปกรณ์ด้านหลังทางร้านเราใส่ให้เป็นหางตัดหญ้านะคะ ขนาด แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ให้เป็นของใหม่แกะกล่องมือหนึ่งไปเลยนะ ทางร้านเราให้เป็นของใหม่ไปเลย ลูกค้าร้านเราได้ใช้ของใหม่ๆแน่นอนนะคะ ก็ส่วนลูกค้าท่านใดที่จะไม่เอาก็ตัดออกก็ได้นะคะ ราคาก็จะลดลงมาเนาะ อันนี้ให้ดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เบาะเนาะแล้วก็สภาพเดิมๆนะคะ ล้อยางอะไรต่างๆก็เดิมๆนะคะ สำหรับคันนี้ก็ด้วยเพลา พี ที โอ นะคะ สามารถใช้งานได้ร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆได้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นจอบหมุน เครื่องตัดหญ้านะคะ เจาะหลุม แล้วก็เครื่องพ่นแรงดันสูงนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะ อเนกประสงค์มากๆเลย คันเล็กนะคะ เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ สภาพสวยๆเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็อุปกรณ์ สอง ชิ้นเนาะ แล้วก็พร้อมส่งฟรีทั่วไทย ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาต่อรองกันได้นะ ราคาพูดคุยกันได้ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ สีสันอะไรต่างๆก็เดิมๆเนาะสำหรับคันนี้ เดิมๆเลย เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook วรทิพย์แทรกเตอร์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ